คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่รุนแรง ผู้ใดที่โลกสวยรับไม่ได้ก็ไม่ต้องดู ขอย้ำว่าโลกสวยไม่ต้องดู อะแฮมอะแฮม วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็โอ๊ย <laughs> ก็นี่นะ ไปเห็นพอดีคุณเพื่อนมัน นะ ก็เลยอยากลองนะ ก็จะมาวาดตามเนี้ย แป๊บนึง โอเค นะ ก็ เอาเลย ไม่รู้จะวาดอะไรบ้างนะ หนึ่ง สอง ชึบ ผู้หญิง อ้าย กิ๊บแบบ เราก็จะสุ่มมา6ครั้งนะ แล้วก็เอา6ครั้งเนี่ย เราจะมาเลือกเอง <laughs> เอากระดาษพร้อม ที่ซอปากกาพร้อม อันแรก รอบแรกคือผู้หญิง จดไป เอ้ย เสียงแหบ เนื่องจากเพิ่งกินข้าว ชึบ กวน ลำบากละ ลำบากละ กวนอีกทีไม่เอา มีหาง อันน้อ วาดแมว ทำไมต้องวาดแมว อ่ะ ต่อไปรอบที่2นะ ชุบ ยันเดเละ ยันเดเละพอได้ อ่ะฮะ ยันเดเละ ผู้ชาย ผู้ชายยันเดเละจะวาดไงวะ เป็นผี อ่ะ เป็นผี จากที่ดูๆนะ <coughs> วาดทั้งสองแม่งเลย ลองนะ ถ้ารอบที่3มันโอเค ก็จะวาดแค่รอบที่3 แต่ถ้ารอบที่3ไม่โอเค ก็วาดแค่1กับ2 แต่ถ้ามันไม่โอเคทั้งหมด ไม่วาดแม่ง <laughs> นะคะ หื่นมาก หื่นเหรอ มีหาง ใส่ชุดว่ายน้ำ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มดูจะได้ผู้หญิงผู้ชาย ทำไมแถบสิปะ เอาผู้ชาย ผู้ชายเหินมาก มีหางแล้วใส่ชุดว่ายน้ำ เอาไงดี ชุดว่ายน้ำชายมันก็มีแค่กางเกง เอาว่า1กับ2 3ตัดไป โอเค โอเค 3ตัดไป ดีไม่ดีอาจจะวาดนะ ก็เตรียมรอดูได้เลยนะ เริ่มหาอะไรเล่นอีกแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยววันเกิดใครวะ อ๋อ วันเกิดเฮีย ช่างมัน นะก็รูปแรกก็จะเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยกวน แล้วก็มีหาง เอาแมวหรือตัวอะไรดีวะ ช่างมันช่างมัน แล้วก็อันที่สองก็เป็นผู้ชายที่ยันเดเระแอะยันเดเระแล้วเป็นผีจะว่าเป็นผียังไงวะ ผู้ชายก็ยิ่งไม่ค่อยหล่อเลยจากที่วาด อ่ะช่างมันยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะ ภาพแรกนะ เป็นผู้หญิงที่กวนประสาทแล้วก็มีหาง ก็คิดไว้ละนะเราเตรียมติดตามได้เลย รอดูได้เลยนะ Speed Paint เนี่ยนี่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ เพื่อติดตามสอง <laughs> รูปนี้ โอ้ยขำไม่หาย เพื่อติดตามสองรูปนี้นะ อย่าลืมล่ะ มารอดูได้เลยว่าผู้หญิงกวนประสาทและมีหางมันจะเป็นยังไง แล้วผู้ชายที่เป็นผีเสือกยันเดเละจะเป็นยังไง ถ้าเป็นคำหยาบก็ขอโทษด้วยมันเป็นสไตล์การพูด แล้วก็แรปอีกแล้ว ช่างมันนะ ฝาก subscribe ด้วยนะ